สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับหน่องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตนะคะ เรื่องราวของการย้ายตัวอ่อนนะคะ วันนี้หน่องจะมาเปิดเผยนะคะ ตัวเลขค่าใช้จ่ายนะคะ กับสถานพยาบาลแห่งนี้นะคะว่าแค่ขั้นตอนนะคะ การ transfer นะคะย้ายตัวอ่อนจนเอ่อทั้ง process นะคะ ตั้งแต่หน่องเริ่มทำการรักษากับพยาบาลสถานพยาบาลที่นี่นะคะ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด มีการจ่ายอยู่ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ ใน เจ็ด ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการย้ายนะคะ อย่างที่น้องบอกว่าย้ายมาจากคลินิกที่เก่านะคะ มีการจ่ายค่าขนย้ายค่าเอ่อเรียกว่าเอ่อเดินทางต่างๆนะคะ จนมีการนำฝากตัวอ่อนนะคะ อย่างที่น้องเคยอัปเดตไปในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะว่าการฝากตัวอ่อนที่นี่นะคะ ที่บอกว่าตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนั่นก็คือเป็นการฝากแบบชั่วคราวนะคะ ก็คืออยู่ในระยะ หนึ่ง เดือนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ตัว สองพันห้าร้อย บาท ก็คือเรียบร้อยนะคะ ใน สี่ ตัวหน่องก็ฝากไว้จนกระทั่งมาถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาหน่องทำการ transfer ตัวอ่อนแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ <laughs> ก็ผ่านมา สอง วันหลังจาก transfer ตัวอ่อนหน่องก็จะวนเวียนอยู่ในที่พักนะคะ ก็ไม่ไปไหนนะคะ วันที่ออกมานะคะ ก็เรียกว่ากลับมาดูแลร่างกายนะคะ ทำอุณหภูมิร่างกายให้เราอบอุ่นนะคะ ก็ ก็ไม่ได้อาบน้ำสองวันนะคะ <laughs> มีการสวมถุงเท้าในเวลานอนก็คือวอร์มร่างกายไว้นะคะ ทีนี้หน่องจะเล่าว่าในวันที่เราย้ายตัวอ่อนนะคะ คุณหมอก็นัด เอ่อ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ ขั้นตอนของที่นี่นะคะ เขาก็ให้เราไปก่อน หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เตรียมตัวในเรื่องการดื่มน้ำเพื่อให้กระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ มีน้ำ เอ่อ ปัสสาวะพร้อมที่จะทำให้ เอ่อ คุณหมอ เอ่อ ใส่ตัวอ่อนได้สะดวกนะคะที่นี่หน่องประทับใจมากๆ เนื่องจากว่า เอ่อ ในการที่เขาเช็คกระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ เขาจะมีการอัลตราซาวด์อะค่ะ คือหน่องดื่มน้ำไปแค่หนึ่งขวดนะคะ ก็คือครึ่งลิตร ก็ยังไม่หมดซะทีเดียวยังเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ น้ำหนึ่งขวดเนาะ นี้ เอ่อ ก็ทางพยาบาลนะคะ ก็มีการเช็คระหว่างที่ยังไม่ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เขาก็ เอ่อ เริ่ม สิบเอ็ดโมงก็เริ่มตรวจเช็คเราแล้วนะคะ ก็เรียกชื่อเราไปเช็คเนาะ ก็มีการอัลตราซาวด์นะคะ ก็คือ เอ่อ เรียกว่าเช็คกระเพาะปัสสาวะเราว่าน้ำปัสสาวะเราเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ สรุปว่าหน่องดื่มน้ำยังไม่ถึงครึ่งลิตรนะ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยน้ำเยอะมากนะคะ เขาก็ให้เราไปเอาออกนะคะ แต่เขาจะค่อยๆให้เราออกทีละครึ่งแก้วก็คือ เอ่อ หน่องคิดว่าพยาบาลก็คงกลัวพลาดด้วยนะว่าอาจจะออกเยอะไปเดี๋ยวจะอีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้น คุณหมอจะต้องทำการใส่ตัวอ่อนให้เราแล้วนะ อาจจะไม่ ไม่ เอ่อ น้ำปัสสาวะอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะเอ่อได้เห็นในเอ่อในมดลูกนะคะ ก็ ทำอยู่ประมาณสามรอบอะค่ะ เรียกว่าอัลตราซาวหน้าท้องอยู่สามรอบ คือแบบว่าที่นี่บริการดีมากเลย แล้วก็เทคโนโลยีคือดีมากสำหรับหน่องนะ ถ้าเทียบกับที่หน่องเคย เคยใส่ตัวอ่อนจากที่อื่นมาแล้วนะคะ บวกกับที่เคยทำการรักษาพยาบาลนะคะ จากที่อเมริกามาแล้วด้วยนะคะ ก็ เทียบความรู้สึกคือบริการดีมาก แล้วก็มีมีความที่ว่าละเอียดอ่อนในการตรวจเช็คทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็วันที่ย้ายตัวอ่อนนะคะ ก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ อย่างที่ทราบว่าพอ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ขั้นตอนของเขาก็คือ ตัวอ่อนของน่องนะคะ ถูกละลายตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ขั้นตอนในการละลายตัวอ่อนที่นี่นะคะ เขามีการอัปเดตให้เราทราบนะคะ ตัวอ่อนที่น่องเอามานะคะ เดี๋ยวน่องจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวอ่อนของน่องนะคะ ที่นำมานะคะ ที่นำมานะคะ จากที่เก่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวที่อยู่ในกลมๆนะคะ สีแดงนะคะ ทั้งหมดสี่ตัวค่ะ น่องมีความกังวลอย่างมากนะคะ เนื่องจากว่าตัวอ่อนของน่องทั้งสี่ตัวเนี่ย มันมี blastocyst แค่สองตัว เราคาดหวังได้แค่สองตัวนะคะ อีกสองตัวเขาเป็นแค่ compact หรือเขาเรียกอีกอย่างนึงว่า morula นะคะ ก็คือ เขาเลี้ยงมาห้าวัน แต่ไอ morula หรือ compact เนี่ย มันเหมือนสองตัวเนี้ยมันเหมือนโตแค่สี่วัน คือโตแบบว่าโตช้านะคะ โต delay ไปหนึ่งวันนะคะ ก็เออโอเค หน่องก็มีความกังวลในสองตัว สองตัวหลังที่ว่าเขาโตช้านะ ก็ คุณหมอก็ อย่างที่บอกนะคะ จริงๆสามีหน่องอะสั่งมาให้ให้ transfer ตัวอ่อนครั้งละหนึ่งตัวนะคะ แต่เนื่องจากว่าคลินิกเก่าเขาใส่ตัวอ่อนนะคะ เอ่อเดี๋ยวน้องเอาให้ดูนะคะ ใน ในเอ่อในแท่งนะคะ ในหลอดนะคะ เขาใส่มาเอ่อจำนวน เอ่อ สองหลอดนะคะ สี่ตัวเนี่ยเขาใส่มาสองหลอดค่ะ ก็คือว่า หลอดละสองตัวค่ะ ถ้าจะทำจริงๆ หมายความว่าถ้าทำเกินคำสั่งสามีก็อาอาจจะละลายแค่หนึ่งหลอดนะคะ แต่คุณหมอขออนุญาตว่าขอละลายหมดเลยทั้งสี่ตัวนี้นะคะ ในหลอดนี้นะคะ เนื่องจากว่าคุณหมอมองว่าเป็นตัวอ่อนที่ คือทางโรงพยาบาลไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่ต้น เขาก็อยากจะรู้คุณภาพ อยากจะเอามาละลายทั้งหมด คุณหมอบอกว่าถ้าละลายหมดแล้วนะคะ อาจจะมีตัวที่เสียหายแล้วก็เสียชีวิตค่ะ อาจจะตายนะคะ สักสองตัว คุณหมอก็บอกว่าเขาก็จะ transfer ให้เราสองตัวเนาะ ก็เหมือนกับจบขั้นตอนกระบวนการ แต่ปรากฏว่าละลายออกมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบโมงนะคะ ตัวอ่อนของน้องนะคะ ก็รอดทั้งหมดสี่ชีวิตนะคะ ก็ หน่องก็ดีใจมากเพราะว่าหน่องกังวลคือหน่องอะโทรเช็คห้องแลบตั้งแต่แปดโมงเช้านะตั้งแต่เขาละลายชั่วโมงแรกนะคะแต่ก็ ก็คือเขายังไม่มีผู้ประสานงานที่จะตรวจสอบให้ในรายละเอียดได้นะคะหน่องก็ ไปทราบตอน สิบโมงเช้านะคะหลังจากเข้าไปที่เอ่อที่โรงพยาบาลนะคะก็คือ สิบโมงเศษนะคะหน่องก็ได้รับโทรศัพท์เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะรายงานแบบห้องแลบเขาก็โทรแจ้งเลยค่ะว่าเอ่อคุณสุนทรีเอ่อตัวอ่อนทั้งหมดสี่ตัวรอดนะคะแล้วเขาก็จัดเกรดให้ใหม่เลยนะคะเดี๋ยวน้องให้เพื่อนๆดูนะคะ ทั้งสี่ตัวของน้องนะคะที่มีชีวิตรอดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ สองตัวนะคะสองตัวแรกนี้นะคะเขาก็จะ hatching นะคะเขาก็จะจัดเกรดเป็นเอ่อเอ่อ เอ บี นะคะกับ กับ บี ซี นะคะตัวแรกก็คือจะบอกถึงจะบอกถึงเซลล์นะคะการเกาะกลุ่มของเซลล์นะคะแม่ๆที่ทำการรักษาด้วย อิ๊กซี่ ไอ วี เอฟ ต่างๆคงจะทราบดีนะคะก็คือจะรู้ข้อมูลดีนะคะตัวอักษรที่ท้ายสุดตัวที่สองก็จะเป็นเรื่องของรกนะคะรกของรกของตัวอ่อนนะคะก็คือให้คะแนนที่เอ่อ C กับ B นะคะก็ถือว่าเจ้า blastocyst สองตัวที่หน่องคาดหวังนะคะเขาก็แตกตัวได้ดีนะคะแล้วเขาก็ เรียกว่าเติบโตนะคะแต่ไอ้เจ้า compact หรือ morula สองตัวนะคะ ปรากฏว่าเขารอดชีวิตแล้วเขาก็ เป็น ตัว ระยะ blastocyst ค่ะหน่องดีใจมากๆเลยนะคะพอทราบว่าไอ้สี่ตัวของน่องเนี่ยมันรอดชีวิตนะคะก็ในเอ่อ morula หรือ compact สองตัวเนี่ยตัวหนึ่งเป็น early blastocyst นะคะตัวหนึ่งเข้า blastocyst นะคะเขาก็บอกทั้งสองตัวเนี่ย excellent มากๆก็คือแบบว่ามีการสูญเสียน้อยมากก็คือเจ้าหน้าที่ห้องแลบก็อธิบายว่าทุกครั้งที่มีการละลายตัวอ่อนมักจะมีการสูญเสียนะคะมากน้อยแล้วแต่แล้วแต่คุณภาพของตัวอ่อนทีนี้พอช่วงที่ก่อนหน้าหน่องจะใส่ตัวอ่อนสักประมาณเอ่อเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะคะเขาก็รายงานอีกเนื่องจากว่าห้องแลบเนี่ยเขาจะเหมือนเปิดประตูกับเอ่อเหมือนเป็นประตูเหมือนช่องอะนะคะเหมือนเป็นประตูที่เอ่อ ไม่ใหญ่มากอะก็คือเขาก็จะแบบว่าคอยส่งส่งถ่ายเอ่อเจ้าตัวอ่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือผ่านในห้องจะไม่เดินผ่านอุณหภูมิที่ไหนเลยนะคะ ก็เขาก็บอกว่าไอ้เจ้าเอ่อสองตัวนะคะของที่จะ transfer เนี่ยเขาก็เตรียมใช่ไหมก็คือเอ่อเตรียมที่จะจะใส่เขาเรียกเอ่อ Embryo Glue ใช่ไหมคะตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นโปรตีนที่จะช่วยให้ตัวอ่อนมีการยึดเกาะได้ดีมีแรงยึดเกาะในการฝังตัวนะคะแต่ชื่อทางการค้าเขาเรียก Embryo Glue นะคะก่อนหน้าที่จะใส่นะคะก็แจ้งว่าไอตัวอ่อนนะคะ Blastocyst นะคะที่เป็น ซี บี เนี่ยเขาขยับขึ้นมาเป็นเป็นเกรดเกรด B บี บี ก็คือ เซลล์เกาะกลุ่มได้ดีขึ้นนะคะน้องก็แบบโอเคก็ถือว่าถือว่าดีมากๆเป็นข่าวดีนะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในตัวอ่อนนะคะ ถึงเขารูปร่างดีแต่ข้างในเขาผิดปกติก็เป็นได้ ถึงเขารูปร่างแย่แต่ข้างในเขาปกติก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนเนี่ย ตอนที่เขาใส่ Embryo Glue เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สองตัวที่เหลือเขาก็รอคำสั่งจากคุณหมอนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ห้องแลบก็ถามหน่องว่ายังไงดี เออจะเลือกตัวไหนอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็เลือกที่บอกนะคะ blastocyst สองตัวแรกในระดับที่เป็น hatching นะคะ นี่ค่ะ เมื่อจะใส่นะคะ ก่อนจะใส่ประมาณอีก สิบห้า นาทีค่ะ เขาก็เข้า hatching ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเทียบภาพให้ดูค่ะ สองภาพนี้ค่ะ แล้วก็กลายเป็น hatching นะคะ กลายเป็นตัวที่กระเทาะออกจากเปลือกนะคะ เขาก็คือเรียกว่ากระเทาะออกจากเปลือกของตัวอ่อนเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะลงฝังตัวในโพรงมดลูกของน้อง ทีนี้ไอ้เจ้าเนี่ยนะคะ สองตัวนี้นะคะ เขาก็มีตัวช่วยจากโรงพยาบาล <laughs> รอบนี้เรียกว่าช่วยกันเยอะมากจัดแบบเต็มทุกอย่างเต็ม steam ที่จะทำได้ก็คือ เอ่อ เขาจะมีการเลเซอร์เปลือกตัวอ่อนด้วยนะคะ การเลเซอร์เปลือกตัวอ่อนนะคะ ก็คือ เอ่อ เขาจะช่วยให้เปลือกตัวอ่อนบางลงนะคะ แล้วตัวอ่อนก็กระเทาะออกมาง่ายๆนะคะ เนื่องจากว่าคนที่อายุเยอะนะคะ การที่เปลือกตัวอ่อนจะแข็งแล้วเขาออกมาได้ยากเนี่ย เป็นไป เป็นไปได้มากและมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ ทั้งนั้นที่นี่ก็คือพยายาม protect ทุกทางนะคะ แล้วก่อนเวลานะคะ ที่ระหว่างที่หน่องที่หน่องทราบเรื่องราวจากห้องแลบเนี่ย ระหว่างเนี้ยนะคะ หน่องนอนอยู่บนเตียงเตรียมพร้อมขึ้นขาหยั่งแล้วนะคะ เขาก็ใส่ยาค่ะ เป็นยาที่ลดการบีบตัวของมดลูกค่ะ ยาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นใส่ในท่อนะคะ ก็คือจะเป็นใส่ในหลังหลังฝ่ามือนะคะ ก็จะเป็นท่อสายน้ำเกลือนะคะ ก็คือเหมือนเหมือนเราให้น้ำเกลือ เขาก็จะมียาหยดหยดมา ก็คือจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ ระหว่างนี้ก็คือยามันก็เดินเข้าเส้นเลือดแล้วนะคะ ก็เป็นการที่เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ป้องกันทุกๆอย่าง ถึงเวลาที่หมอใส่ตัวอ่อนนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาที เท่าที่หน่องมองเวลานะ เท่าที่หน่องดูนาฬิกา แล้วก็ทางจอมอนิเตอร์เขาก็ระบุเหมือนเราเห็นน่ะ หมอสอดท่อเข้าไปจะเป็นเส้นเส้นเส้นนะคะ เดินเข้าไป พอหยุดตรงโพรงมดลูกนะคะ ก็คือเห็นว่ากำลังนิ่งกำลังปล่อยตัวอ่อน เราก็จะเห็นเป็นจุดนะคะ จุดขาวๆ แล้วเจ้าหน้าที่ในห้องนั้นเขาก็ชี้จุด mark จุดให้เราดูว่าเนี่ยวางไปสอง สองตำแหน่งตรงนี้นะคะ ทีนี้แต่ที่เนี่ยนะคะก็คือพอทำเสร็จแล้วนะคะ เขาก็ให้เรานอนพักประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ หน่องก็นอนพักอยู่ที่นี่นะคะ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ รอจนเรียกว่ารับเอกสารรับยานะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็จะมีการบริการน้ำดื่มนะคะ ขนมแล้วก็น้ำผลไม้นะคะ จนกระทั่งเสร็จขั้นตอนแล้วเนี่ย เขาก็พาเราเอ่อเข็นรถลงไปส่งด้วยค่ะ แล้วก็เรียกรถแท็กซี่ให้หน่องนะคะ เนื่องจากหน่องไปคนเดียวกลับคนเดียวนะคะ ไม่มีใครมารับนะคะ ก็บริการเรียกว่าประทับใจมากๆ แล้วก็เรื่องค่ารักษานะคะ อยากจะบอกว่า เราได้ option เต็มที่นะคะ ราคาก็อาจจะปรับขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือเอ่ออย่างที่บอกว่าหน่องทราบมาจากหลาย ๆ ที่ว่าราคาแพงมากราคาสูงนะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับที่เก่านะคะสำหรับหน่องหน่องมองว่า ราคาไม่ได้สูงเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับนะคะ การบริการนะคะ เรื่องของตัวยาต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะ เดี๋ยวหน่องจะให้เพื่อนๆดูท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าตัวยาต่างๆนะคะ ที่หน่องได้มานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ มีตัวยาแบบไหนบ้างนะคะ คือบอกเลยว่าเยอะมากๆ แล้วก็ ปกป้องเราหลายๆทางเลยค่ะ ถ้าบอกว่าไม่ติดเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวอ่อนแล้วนะคะ ซึ่งหน่องก็เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ เบสเสร็จแล้วมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ท้ายคลิปวิดีโอกันนะคะ ว่าหน่องได้รับยาอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ตัวยาทั้งหมดนะคะที่ได้มานะคะ นี่ก็ถือว่าเอ่อเป็นตัวยาที่ค่อนข้างเยอะนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยทำมาจากที่อื่นนะคะ ยาที่เอ่อหน่องเริ่มใช้นะคะ ยาตัวนี้นะคะก็จะให้เก็บไว้ในที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อย่าอย่าร้อนอย่าอย่าอย่าอุณหภูมิสูงกว่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณภาพยาอาจจะ อาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ของน้องเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวยานะคะ โปรเจสเตอโรนค่ะ ตัวนี้เป็นยาสอดทวารหนักนะคะ ถัดมาอ่ะให้ดูยาสอดอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยาสอดที่เอ่อก็จะเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเหมือนกันนะคะ คือ ตัวฮอร์โมนนะคะ สังเกตว่าจะค่อนข้างจะเยอะโปรเจสเตอโรนนะคะโปรเจสฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเหมือนกันนะคะ คือสามตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็จะเป็นตัวยาที่เอ่อระบุเอาไว้ว่าแอสไพรินเนาะแปดสิบเอ็ดมิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้จะทานเฉพาะตอนเช้ารอบเดียวคือหลังอาหารทันทีเลย เพราะว่ามันจะกัดกระเพาะค่ะ เขาก็ต้องเท่าที่หน่องทราบแล้วหน่องไปค้นหาข้อมูลก็คือ เขามักจะให้คู่กันนะคะ ถ้าทานยาตัวนี้นะคะ เออถ้าฉีดยาตัวนี้เขาจะต้องมีการใช้ยาแอสไพรินร่วมด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวตัวคู่กันอะตัวช่วยอะก็คือหน่องก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะเนี่ยอ่ะเขาเขียนว่ายาป้องกันเลือดแข็งตัว ก็คือเขาต้องการให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนดีนะคะ โดยเฉพาะไหลเวียนไปที่มดลูกนะคะ อ่ะเหลืออีกสองตัวค่ะ สองตัวนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันดีตัวนี้นะคะฮอร์โมนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวยาที่เป็น เอสโตรเจนนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะ แรกๆตอนที่เตรียมผนังมดลูกเนี่ยหน่องแบบว่า เยอะเลยนะ วันละ วันละ สองครั้งก็จริงแต่ครั้งละสองเม็ดนะคะ ก็คือมีการเพิ่มยาช่วงช่วงที่เตรียมผนังมดลูกนะ อย่างที่บอกผนังมดลูกหน่องก็ได้ขนาดเนาะสิบ สิบมิลน่ะ สุดท้ายนะคะก็เป็นตัวยาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ แค่สิบมิลลิกรัมนะคะ ก็เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เม็ดสีขาวๆนะคะ ที่หน่องบอกว่ามีทั้งยาป้องกันไม่ให้มดลูกบีบตัว มีทั้ง เอ็ม บี โอ Glue นะคะอ่ะพูดถึง เอ็ม บี โอ Glue นะคะ ต้องให้เพื่อนๆดูด้วยความประทับใจที่นี่มากๆนะคะ โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ เมื่อเขาหยอด เอ็ม บี โอ Glue นะคะ เขาก็จะมี ให้เราได้ทราบว่าเขา มี เอ็ม บี โอ Glue ให้เรานะคะ เขาใช้ไปจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ หลอดนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ เอ็ม บี โอ Glue นะคะ ก็คือโปรตีนตัวหนึ่งที่ที่ตัวอ่อนเขาจะมีการเกาะยึดตัวกับผนังมดลูกได้ เห็นไหมคะ เขาเขียนว่า เอ็ม บี โอ Glue นะคะ เอ็ม บี โอ Glue นะคะ ชื่อทางการค้าเขาเรียกกันแบบนี้นะคะ แต่จริงๆมันก็คือโปรตีนให้เป็นอาหารให้ตัวอ่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนที่หน่อง ขึ้นขาหยั่งแล้วพร้อมนะคะ รอพร้อมเนี่ยหมอเขาก็คือได้รับตัวอ่อนจากที่ห้องแลบแล้วนะคะ เพราะห้องเขาจะต่อเนื่องกันอย่างที่น้องบอกนะคะ เรียกว่าเปิด เปิดกันจากผนังนะ ติดกับห้องที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะ เขาก็ เอ่อคุณหมอก็สั่งเจ้าหน้าที่ห้องแลบว่า หลอดเก่านะของผู้ป่วยนะคะ ของคนไข้ให้เก็บใส่คืนเขาด้วย นั่นคือหลอดนี้นั่นเองค่ะ หลอดนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หน่องจะพยายามจับนิ่งๆนะคะ หลอดนี้นะคะก็คือแท่งใส่ตัวอ่อนนะคะ หลอดที่ใส่ตัวอ่อนของหน่องนะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ก็คือ สองหลอดนี้เขาใส่ตัวอ่อนนะคะ หลอดละสองตัวค่ะ เก็บมาค่ะ เป็นที่ระลึก หน่องไม่ได้คาดหวังหรืออะไรนะ หน่องไม่ได้คิด หน่องก็คิดว่ายังไงก็เขาทำเสร็จเขาก็ต้องทิ้งใช่ไหม เก็บส่งให้คนไข้อย่างเราด้วย คือเป็น เป็นโรงพยาบาลที่ต้องแบบ ยกนิ้วให้เลยว่าเยี่ยมจริงๆนะคะ ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรนะ เสีย เสีย เสียตามเกณฑ์ปกติ คือแบบได้ ได้ ได้แบบเกินคาดนะคะ ได้แบบเกินคาด ไปนะคะ ก็เรียกว่าเสร็จเรียบร้อยกับขั้นตอนนะคะ การ transfer ตัวอ่อนนะคะ หน่องก็จะอัปเดตในวิดีโอถัดถัดไปนะคะ เพื่อนๆที่ ติดตามเรื่องราวของการเปลี่ยนหมอเปลี่ยนสถานที่พยาบาลแล้วก็ เพื่อนๆที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถที่จะเขียนคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ หน่องก็ยินดีให้คำตอบทุกๆคำถามเลยนะคะ วันนี้นะคะ หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ